It's not hype, hype, baby, I'm a rock star.
โอ้แม่เจ้า เช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ทีมงานของลิซ่าได้ปล่อย teaser MV ของลิซ่า RockStar ออกมาแล้ว บอกเลยว่าไม่ธรรมดา แค่ เก้า วินาทีที่เห็นก็เผ็ดแซ่บจนโซเชียลแตกเป็นเสี่ยงๆ ทีมงานลงทุนปิดถนนเยาวราชถ่าย MV แบบจัดเต็ม ลิซ่ามาในลุคร็อกสุดเท่พร้อมกับแดนเซอร์และนักแสดงนับร้อยชีวิต ซึ่งงานนี้ใช้ทีมงานนักแสดงเป็นคนไทยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประกาศศักดาความเป็นไทยให้ชาวโลกได้เห็นกันแบบฉ่ำๆกันไปเลย เยาวราชที่เราเคยเดินเล่นหาของกินอร่อยๆ ถูกนำมาใส่ใน MV อย่างงดงาม บรรยากาศของถนนที่คึกคักเต็มไปด้วยแสงสีและผู้คน สถานที่ที่เป็นหัวใจของกรุงเทพมหานคร ถูกนำเสนอผ่านมุมมองของลิซ่าได้อย่างน่าประทับใจ แต่ละฉากใน teaser นี้เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยพลัง แสงสีเสียงทุกอย่างลงตัวแบบสมบูรณ์ การเต้นที่พลิ้วไหวของลิซ่าทำเอาเราต้องดูซ้ำและซ้ำอีก ไม่ใช่แค่เพราะลิซ่าคือคนไทยที่ทำให้เราภูมิใจ แต่เพราะเธอทำให้เราเห็นว่าความเป็นไทยสามารถนำเสนอในเวทีระดับโลกได้อย่างไร้ที่ติ งานนี้บอกเลยว่าเหล่าแฟนๆ อย่างพวกเราต้องช่วยกันดันยอดวิวให้ทะลุทุกแพลตฟอร์ม แชร์ไปเลยจ้า เพราะนี่คือลิซ่าที่เราเฝ้ารอ ทุกวินาทีที่เราได้เห็นเธอใน MV นี้ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้ร่วมเดินทางไปกับเธอ แล้วเจอกันใน MV ตัวเต็มนะทุกคน บอกเลยว่าแค่ teaser ยังแซ่บขนาดนี้ ตัวเต็มจะต้องเด็ดสระตี่แน่นอน ใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูด่วนๆแล้วมาร่วมดันยอดไปด้วยกันนะ
It's not hype, hype, baby, I'm a rock star.